สำหรับคุณแม่ที่ประสบปัญหาลูกน้อยที่มีอาการผื่นแพ้ผ้าอ้อมแล้ว จะทำอย่างไรเพื่อดูแลรักษา และป้องกันไม่ให้เกิดผื่นผ้าอ้อม มีวิธีการอย่างไรบ้าง เราไปฟังคำแนะนำดีๆจากแพทย์หญิงหทัยทิพย์ชัยประภา กุมารแพทย์ผู้เชี่ยวชาญด้านทารกแรกเกิด โรงพยาบาลเด็กสมิติเวชอินเตอร์เนชั่นแนลกันเลยค่ะ
ก็ในการเลือกผลิตภัณฑ์ดูแลผื่นผ้าอ้อมเนี่ยนะคะ เราก็มักจะเลือกผลิตภัณฑ์ที่เป็น ointment นะคะ ที่จะมาทาเคลือบผิวของเด็กนะคะ ซึ่ง ointment อันนี้นะคะ โดยทั่วไปแล้วเนี่ยก็คือมักจะต้องเป็นสารที่ทำให้มันมีการระบายของอากาศหรือว่าน้ำเนี่ยได้ค่อนข้างดีนะคะ ไม่ควรจะเป็นเคลือบผิวไว้อย่างเดียว เพราะว่าการที่เราไปเคลือบผิวไว้อย่างเดียวเนี่ยอาจจะทำให้การระบายน้ำหรืออากาศได้ไม่ดีเนี่ยมันก็จะยิ่งไปบล็อกผิวนะคะ ส่วนอื่นๆที่มีสารประกอบในผลิตภัณฑ์เนี่ยหนึ่งก็คือไม่มีสารกันเสียนะคะ ไม่ควรจะใส่น้ำหอมนะคะ แล้วก็อาจจะต้องมองไปจนถึงว่ามีสาร อย่างเช่นในกลุ่มของโปรวิตามิน B5 ไหมนะคะ โปรวิตามิน B5 มันจะเป็นตัวที่จะไปเคลือบแล้วก็ทนุถนอมผิวนะคะทำให้ผิวบริเวณที่มีการอักเสบเนี่ยเปลี่ยนเนื้อเยื่อแล้วก็บำรุงให้หายเร็วขึ้นนะคะ ดังนั้นเนี่ยผื่นที่ได้รับสารพวกนี้เนี่ยก็คือจะหายค่อนข้างเร็วกว่าปกติค่ะ โดยทั่วไปก็ประมาณ 2-3 วัน ไม่เกิน 4-5 วันนะคะ แต่ถ้าเกินนั้นแล้วเนี่ยอาจจะเป็นการติดเชื้อซ้ำซ้อน ถ้าอาการไม่ดีขึ้น มีการลามของผื่นบริเวณกว้างมากขึ้นเนี่ยนะคะ ก็ควรที่จะไปพบแพทย์ผิวหนังเฉพาะทางนะคะ เพื่อการ ใช้ยาเพิ่มเติม ซึ่งอาจจะต้องเป็นใช้ยาฆ่าเชื้อทาเฉพาะจุดนะคะ ก็จะได้เป็นการดูแลรักษาที่ถูกต้อง
การเลือกผลิตภัณฑ์สำหรับลูกนั้น คุณแม่ต้องมีความระมัดระวังเป็นพิเศษ เพราะผิวเด็กนั้นอ่อนบาง ดังนั้นผลิตภัณฑ์ที่ใช้นั้นควรจะต้องอ่อนโยน ปลอดภัย และช่วยปกป้องบำรุงผิว โดยเฉพาะอย่างยิ่ง ผิวใต้ผ้าอ้อมที่เกิดการระคายเคืองได้ง่ายมาก และปัจจัยที่คุณแม่ควรคำนึงในการเลือกผลิตภัณฑ์สำหรับผิวใต้ผ้าอ้อมก็คือ ข้อแรก ส่วนประกอบหลักที่แสดงถึงการบำรุงผิว เช่นโปรวิตามิน B5 หรือ เด็กซ์เพนทินอล ที่ช่วยในการดูแลบำรุงและฟื้นฟูผิวค่ะ ข้อที่ 2 ointment นั้นจะดีกว่าครีมและโลชั่น เพราะเมื่อทาแล้วจะมีการคงตัวบนชั้นผิวได้ดีกว่า เสมือนเคลือบเป็นเกราะป้องกันผิว และสามารถช่วยลดการเสียดสีกับผ้าอ้อม และยังช่วยคงความชุ่มชื้น ข้อที่ 3 ไม่ควรมีส่วนประกอบที่อาจจะทำให้เกิดอันตรายและการระคายเคืองต่อผิวของทารก เช่นน้ำหอม สี รวมทั้งสารปรุงแต่งอื่นๆที่ไม่จำเป็น ข้อที่ 4 ควรหลีกเลี่ยงผลิตภัณฑ์ที่ทาแล้วติดแน่น ล้างออกยาก เพราะจะทำให้ต้องมีการขัดถู ผิวลูกนั้นอาจจะเป็นรอยแดงและถลอกได้ อย่าลืมนะคะ ปกป้องผิวลูกน้อยทุกครั้งก่อนสวมผ้าอ้อม ด้วยการทาผลิตภัณฑ์เคลือบผิวที่อ่อนโยน ปลอดภัย จะช่วยหลีกเลี่ยงการเกิดผื่นผ้าอ้อมได้ค่ะ ลูกน้อยสบายผิว คุณแม่ก็สบายใจนะคะ